เรามาต่อกันที่เรื่องของ NVIDIA กันนะคะ อย่างที่บอกไว้ว่าผลประกอบการแข็งแกร่งทีเดียวนะคะ แล้วก็ผลักดันให้หลายคนเนี่ยนะคะพูดถึงเจนเซ่นหวงบนหน้าสื่อนะคะ ไปตามกันต่อนะคะว่าในมิติที่น่าสนใจนี้ยังลงทุนได้เปล่าการแตกพาบางคนในคอมเมนต์เนี่ยบอกว่าเอ๊ะนี่เป็นกำลังเพิ่มสภาพคล่องเพื่อปั่นหุ้นไหมอันนี้เดี๋ยวถามคุณก่อด้วยนะคะ
อ่า
ไปพูดคุยในช่วงของ
เออ
Invest Now กันค่ะ อยู่กับคุณก่อนะคะ คุณปิยภัทร ภัทรภูวดลนะคะ Director ผู้บริหารฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนบลจ.ไทยพาณิชย์สวัสดีคุณก่อค่ะ
คุณก่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่วิทย์คุณเฟิร์นแล้วก็ท่านผู้ชมรายการ Morning Wealth ทุกท่านครับ
ค่ะ
คุณก่อครับก่อนที่จะเดินหน้าไปที่ NVIDIA ซึ่งหลายคนอาจจะรอฟังอยู่แต่ว่าเอาภาพรวมของเศรษฐกิจสหรัฐก่อนนะครับว่าภาพรวมเป็นอย่างไรไตรมาสที่1ที่ผ่านไปแล้วเนี่ยหน้าตาเศรษฐกิจสหรัฐเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมก็ต้องบอกว่า ตัวเลขเศรษฐกิจเองเริ่มเห็นการ soft ลงมาบ้างนะครับพี่วิทย์คุณเฟิร์นแล้วก็ท่านผู้ชมครับโดยเฉพาะตัว GDP ไตรมาส 1ที่ออกมาเนี่ยออกมาปรากฏว่าโตแค่ 1.6% แค่นั้นเองนะครับซึ่งถือว่าต่ำกว่าคาดการณ์ของตลาดนะครับที่มองไว้อยู่ระดับประมาณสัก 2% กลางๆนะครับแต่ถามว่ามันถึงขั้นต่ำกว่าคาดแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นที่ว่าแย่หรือว่าเลวร้ายนะครับอาจจะเห็นว่าการบริโภคภาคเอกชนต่ำกว่าคาดนะครับแต่ถ้าเกิดดูในบางมุมในบางรายละเอียดเนี่ยก็ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยที่ GDP ออกมาต่ำกว่าคาดมาจากตัวของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของ inventory นะครับซึ่งมันมักจะเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างผันผวนอยู่แล้วนะครับ ในแต่ละไตรมาสนะครับค่อนข้างจะสวิงนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของ การนำเข้านะครับถ้าเกิดดูในสมการของ GDP เนี่ยนำเข้าเนี่ยมันจะเป็นตัวลบใน GDP นะครับซึ่งการนำเข้ามันเพิ่มขึ้นค่อนข้างมากในช่วงของไตรมาสหนึ่งนะครับซึ่ง มองในอีกมุมนึงเนี่ยนำเข้ามาเยอะก็แปลว่าในเรื่องของ demand นะครับหรือว่าอุปสงค์ในประเทศก็น่าจะอยู่ในระดับที่ดีอยู่นะครับแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ GDP สหรัฐในประกาศ3รอบนะครับในแต่ละไตรมาสเนี่ยจะประกาศ3ครั้งนะครับ
ค่ะ
รอบแรกออกมาช่วงของปลายเดือนเมษาใช่ไหมครับเดี๋ยวรอบ2เนี่ยจะประกาศในช่วงของสัปดาห์หน้านะครับ30พฤษภาคมซึ่งถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ต่ำกว่าเดิมแบบมีนัยสำคัญนะครับหรือว่าถ้าโชคดีอาจจะเห็นการที่แบบ ดีขึ้นนะครับก็ตลาดก็ดูจะอาจจะไม่ได้กังวลมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดดูตอนนี้ถ้าเกิดดูข้ามไปถึงไตรมาส2ของปีนี้เนี่ยจากโมเดล GDP Now ของทาง Fed Atlanta เนี่ยจะเห็นว่าเขายังคาดการณ์ GDP สหรัฐไว้ค่อนข้างสูงครับสำหรับไตรมาส2เนี่ย 3.6% นะครับแปลว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในไตรมาส1ที่มันต่ำกว่าคาดเนี่ยอาจจะไม่ได้ส่งต่อนะครับหรือว่ามันน่าจะเกิดจากปัจจัยที่เป็นปัจจัยชั่วคราวนะครับไม่ได้เป็นเทรนด์ที่ต่อเนื่องไปถึงไตรมาส2ครับ
ค่ะทีนี้ถ้ามองดูเศรษฐกิจสหรัฐไม่ได้แย่ขนาดนั้นไตรมาส 2จะดีขึ้นได้เนี่ยนะคะมาดูกลุ่มเทคดีกว่าประกาศผลประกอบการออกมาที่ร้อนแรงที่สุดคงหนีไม่พ้น NVIDIA นะคะคุณก่อมองยังไงบ้างสำหรับตัวเลขที่ออกมาค่อนข้างสดใสทีเดียวไม่ว่าจะเป็น EPS ตัว Revenue ตัวกำไรแล้วก็มีการแตกผ่าด้วยบางคนก็ถามมาว่าเอ๊ะนี่เป็นการเพิ่มสภาพคล่องเพื่อเป็นก๊อกสุดท้ายสำหรับการดันราคาขึ้นหรือเปล่าเรามองยังไงบ้างคะเรื่องนี้
ครับผมงบไตรมาสล่าสุดของ NVIDIA ต้องบอกว่าก็ยังทำได้แข็งแกร่งนะครับทำได้ดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้แล้วก็ถือว่า เมื่อกี้เหมือนที่คุณเฟิร์นเล่าช่วงก่อนหน้านี้ครับว่าโอ้โห NVIDIA นี้มหัศจรรย์มากนะครับคือราคาหุ้นก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับจริงก็ขึ้นมาตามผลประกอบการแหละครับที่มันเติบโตค่อนข้างมากนะครับอย่างไตรมาสล่าสุดที่เพิ่งประกาศมาเนี่ยก็ทำได้ดีทั้งในแง่ของรายได้แล้วก็ในเรื่องของกำไรด้วยนะครับรายได้หลักก็มาจากกลุ่ม Data Center แหละนะครับที่เป็นกลุ่มที่ เติบโตสูงนะครับทั้งในลักษณะที่เป็นเทียบ QOQ แล้วก็ Year on Year นะครับแล้วก็เลยทำให้ guidance เนี่ยในเรื่องของผู้บริหารที่ไกด์ในเรื่องของไตรมาสถัดไปเนี่ยก็ยังให้ guidance ที่สูงขึ้นที่ดีขึ้นนะครับ สูงกว่าที่นักวิเคราะห์ในตลาดคาดไว้งั้นก็นำไปสู่การในเรื่องของการปรับเป้าหมายนะครับของโบรกเกอร์ต่างชาติหลายแห่งเองก็เห็นออกบทวิเคราะห์มาก็มีการปรับเป้าหมายของ NVIDIA ขึ้นอีกนะครับ ผมมองว่าในส่วนของ NVIDIA เองเนี่ยมันก็ช่วยปลุก sentiment ของหุ้นกลุ่ม tech นะครับแล้วก็กลุ่ม Semiconductor ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าหลายคนก็รอดู NVIDIA นี่แหละคืองบก็ออกมา ช่วงท้ายๆนะครับของ earning season นะครับแล้วก็เป็นกลุ่มตัวนำนะครับเป็นคนนำเพราะว่าเป็นคนที่ได้รับประโยชน์คนแรกๆกับในเรื่องของการเกิดขึ้นของ Generative AI นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า NVIDIA ยังโตได้ดียังมี guidance ที่เป็นบวกนะครับยังมองภาพอนาคตที่เป็นบวกค่อนข้างสดใสเนี่ยมันก็ช่วยทำให้ บรรยากาศการลงทุนในกลุ่มนี้เองเนี่ยมันก็สามารถไปต่อได้นะครับก็ เหมือนกับที่ผู้บริหารของ NVIDIA คุณเจนเซนหวงนะครับที่ กล่าวไว้ว่าคือตอนนี้แบบ AI เนี่ยจะเข้ามามีบทบาทแทบจะทุกอุตสาหกรรมเลย
อืม
นะครับแล้วก็ช่วยให้ภาคธุรกิจเองเนี่ยมีในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของ cost efficiency นะครับเรื่องของการบริหารต้นทุนนะครับแล้วก็ในเรื่องของการใช้พลังงานเนี่ยที่มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของการหารายได้ใหม่ๆด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า
ค่ะ
NVIDIA เห็นเทรนด์สำคัญก็คือลูกค้าแล้วก็ partner ของเขาเนี่ยกำลังเปลี่ยนจาก traditional data center นะครับ traditional ในเรื่องของ data center แบบเดิมเนี่ยไปสู่การลงทุนที่เป็น data center แบบใหม่ที่สามารถจะทำงานนะครับแล้วก็มีพลังในเรื่องของการคำนวณได้รวดเร็วมากขึ้นเพื่อรองรับกับความต้องการใช้ในเรื่องของ Generative AI ที่กำลังเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพที่เป็นสัญญาณเชิงบวกนะครับที่ก็ยังมองว่าในเรื่องของ AI เนี่ยยังคงที่จะไปต่อนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมว่า คือช่วงต้นเนี่ยคือเนื่องจากมันเพิ่งเกิดขึ้นมาใช่ไหมครับหมายถึงเรื่องของ AI เนี่ยมันก็เลยทำให้ ฐานเวลาการเติบโตเนี่ยฐานมันมาจากฐานที่ค่อนข้างต่ำเวลาการเติบโตมันจะเห็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงเราดูเหมือนเราดูงบของ NVIDIA ก็ได้ครับในเรื่องของธุรกิจ Data Center จะเห็นว่าแบบโตแบบ year on year นี่คือโตเป็น 100% เพราะว่ามันอยู่ในช่วงต้นของการเติบโตนะครับจากนี้ไปเองเนี่ยพอฐานเริ่มสูงขึ้นเนี่ยแน่นอนแหละมันก็มีความยากมากขึ้นนะครับในเรื่องของการที่จะเติบโตให้ได้ตัวเลขสูงสูง เหมือนกับในช่วงก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าก็ยังเห็นเทรนด์ของการเติบโตอยู่นะครับ
ครับคุณก่อครับทีนี้หลายคนอาจจะมองว่าเรื่องการลงทุนในหุ้นเทคเนี่ย upside ก็จะมีหรือเปล่านะครับมีข้อแนะนำสำหรับคนที่กำลังจะไปลงทุนในหุ้นเทคสหรัฐอย่างไรและทาง SCBAM เองมีข้อแนะนำกองทุนอะไรเป็นพิเศษเกี่ยวข้องหุ้นเทคสหรัฐบ้างไหมครับ
ครับผมก็ต้องบอกว่าหุ้น tech ยังคงมีสีสันนะครับก็อย่างที่บอกเลยครับว่าได้รับ sentiment เชิงบวกจากในเรื่องของการประกาศของ NVIDIA นะครับที่ออกมาดีกว่าคาดนะครับก็ยังเป็น กลุ่ม tech เองก็ยังเป็นกลุ่มหลักนะครับที่เป็นตัวขับเคลื่อนการเติบโตของภาพรวมกำไรตลาดของตลาดหุ้นสหรัฐนะครับเพราะฉะนั้นเองก็ยังเป็นกลุ่มที่นักลงทุนสนใจนะครับแล้วเราก็มองว่านักลงทุนสามารถที่จะ ลงทุนได้นะครับสามารถที่จะทยอยสะสมได้ซึ่งก็อาจจะใช้กลยุทธ์ที่ว่าอาจจะรอตลาดย่อก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าตลาดอาจจะเห็นว่าเพิ่งทำนิวไฮมาอาจจะมีพักบ้างอะไรบ้างนะครับก็อาจจะอาศัยจังหวะที่ตลาดย่อเนี่ยตามเข้าไปสะสมทยอยสะสมก็ได้นะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าเนื่องจากราคาหลายๆตัวขึ้นมาพอสมควรความผันผวนนะครับก็คงจะมีเป็นเรื่องปกตินะครับส่วนกองทุนแนะนำเนี่ยของทาง SCBAM ต้องบอกว่าเรามีกองทุนหุ้นเทคอยู่หลายกองเลยนะครับวันนี้หยิบมาพูดสักประมาณ4กองละกันนะครับกองแรกก็คือในเรื่องของ SCB Digi นะครับหรือว่ากองทุนเปิดไทยพาณิชย์ Global Digital นะครับซึ่งจะเป็นการลงทุนในกองทุนหลักคือ BNP Paribas Disruptive Technology นะครับอันนี้เน้นลงทุนในนวัตกรรมเทคโนโลยีหลายด้านเลยนะครับทั้ง AI ในเรื่องของ Cloud Computing แล้วก็เรื่องของ Robotics นะครับกองที่2นะครับชื่อว่า SCB Robo นะครับอันนี้จะเป็น ชื่อภาษาไทยคือกองทุนเปิดไทยพาณิชย์ Global Robotics นะครับซึ่งลงทุนหุ้นทั่วโลกนะครับที่เกี่ยวข้องกับ Robotics การใช้ในเรื่องของหุ่นยนต์สมองกลเรื่องของ AI หรือว่าปัญญาประดิษฐ์นะครับแล้วก็รวมถึงระบบอัตโนมัตินะครับใน ภาคธุรกิจที่ช่วยเพิ่มขีดความสามารถของมนุษย์ในเรื่องของการทำงานนะครับอันนี้ปัจจุบันเนี่ยลงทุนใน2กองทุนหลักก็คือ Pictet Robotics นะครับแล้วก็ CS Robotics Equity Fund นะครับกองที่3นะครับ ชื่อว่า SCB Semi นะครับก็คือกองทุนเปิดไทยพาณิชย์ Semiconductor นะครับอันนี้เป็น Feeder Fund ไปลงใน VanEck Semiconductor UCITS ETF นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นกองที่เป็น sector เลยนะครับก็คือลงไปที่ตัวของ Semiconductor เลยนะครับซึ่งก็จะลงทุนเกี่ยวข้องกับธุรกิจในเรื่องของการผลิตแล้วก็อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง Semiconductor นะครับเนื่องจากว่าเป็นกองที่ลงทุนแบบว่า เป็นเน้นเป็น sector ไปเลยเนี่ยความผันผวนก็จะสูงหน่อยนะครับเวลา ขึ้นลงก็อาจจะค่อนข้างมีความหวือหวาสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็กองสุดท้ายนะครับอันนี้เป็น Passive Fund นะครับก็คือ SCB NDQ นะครับเป็น Index Fund นะครับที่ลงทุนในกองทุนหลักก็คือ Invesco NASDAQ 100 ETF นะครับอันนี้ก็เน้นว่าใครติดตาม NASDAQ อยู่เนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นการลงทุนใน NASDAQ 100 ก็คือหุ้น100ตัวนะครับที่ใหญ่ที่สุดนะครับในตัวของตลาด NASDAQ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ลงทุนก็จะติดตามผลงานได้ค่อนข้างง่ายนะครับเพราะว่าก็สามารถไปกดดูการเคลื่อนไหวของในเรื่องของตัวของ ETF ได้นะครับก็จะมีความใกล้เคียงกันครับ
มีข้อควรระวังในการซื้อหุ้นเทคช่วงนี้ไหมคะ เราลงทุนเป็น core port ได้ไหมหรือว่าควรแบ่งสัดส่วนยังไงในราคาที่ค่อนข้างขึ้นมาสูงพอสมควรในช่วงเวลาแบบนี้ค่ะ
ครับผมเนื่องจากว่าการเติบโตหลักเนี่ยอย่างที่บอกนะครับคือจริงๆมีการทำ research มาก่อนหน้านี้ว่าถ้าเกิดว่าใน S&P 500 ถ้าเกิดตัด Mag 7 ออกเนี่ยกำไรก็ในปีก่อนๆก็อาจจะไม่ได้โตเท่าไหร่นักนะครับซึ่งแล้วเราก็มองว่า หุ้นเนี่ยกับการเติบโตเนี่ยราคาหุ้นมันก็ขับเคลื่อนด้วยการเติบโตเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องยอมรับว่าวันนี้ถึงแม้ valuation หลายๆตัวอาจจะไม่ได้ถูกแล้วแต่ว่าถ้าเกิดเขายังสามารถ deliver หรือว่าให้ในเรื่องของการเติบโตได้อยู่เนี่ย ราคาหุ้นเองก็ถ้าเกิดเรามองไปในระยะยาวเองก็คงจะตอบสนองได้นะครับในเชิงที่เป็นไปตามผลประกอบการนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ยังคงสามารถที่จะลงทุนได้แต่ก็ต้องติดตามในเรื่องของผลประกอบการเนี่ยครับผมว่าต้องตามต่อเนื่องกันทุกไตรมาสนะครับว่าเริ่มเห็นสัญญาณที่มันไม่ได้ออกมาเป็นตามที่นักวิเคราะห์คาดไหมนะครับออกมาแย่กว่าที่นักวิเคราะห์คาดหรือเปล่าอันนั้นก็อาจจะต้องระมัดระวังนะครับแต่แน่นอนล่ะ อย่างยกตัวอย่างอย่าง NVIDIA ก็ได้ครับว่าอย่างที่บอกคือการเติบโตในช่วงแรกมันจะแบบโตสูงมากนะครับแต่ว่า พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยฐานเขาจะเริ่มสูงขึ้นนะครับถามว่าจะเติบโตได้ไหมก็น่าจะเติบโตได้นะครับแต่ว่าอัตราการเติบโตเป็นตัวเลขเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้สูงมากเท่ากับช่วงก่อนหน้านี้นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ คุณก่อวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากครับคุณก่อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
คุณปิยภัทร ภัทรภูวดลนะคะ Director ผู้บริหารฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนบลจ.ไทยพาณิชย์นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าดูแล้วเนี่ยตอนนี้สิ่งที่เห็นได้ชัดนะคะคือเศรษฐกิจสหรัฐแม้ว่าจะเริ่ม soft ในไตรมาส1แต่ว่าไตรมาส2น่าจะดีขึ้น แปลว่าน่าจะเป็นในเรื่องของ seasonal นะคะ ในขณะที่หุ้น tech ผลประกอบการยังดีต่อเนื่อง NVIDIA ก็ยังไปได้ต่อฐานต่ำด้วยนะคะ เพราะว่าอยู่ในช่วงเริ่มต้น อยากลงทุนหุ้น tech ทำได้นะคะ มี 4 กองทุน SCB DG SCB Robo SCB Semi หรือว่า SCB NDQ ที่ลงทุนไปล้อกับดัชนี NASDAQ นะคะ ตอนนี้แม้ว่าไม่ถูกก็รอจังหวะย่อค่อยทยอยสะสม แต่ว่าถ้าผลประกอบการไปได้ราคาหุ้นก็ยังไงก็ขยับขึ้นตามนั่นเองค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ